สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเมโลดี้จะมาทำบลูเบอรี่มัฟฟินไข่นะคะ
ค่ะ
แป้ง นม
นมนะคะ
บลูเบอรี่
บลูเบอร์รี่ค่ะ
ไข่ น้ำตาลทรายแดง
อ่าฮะ น้ำตาลทรายแดง
อันนี้ก็ น้ำตาล
ทราย
นะ
แต่งกลิ่นนะคะ
กลิ่น
แต่งกลิ่น
กลิ่นวานิลา
กลิ่นวานิลาค่ะ
อ่าโอเค
อันนี้ก็คือแป้งใช้สอง
คือ
น้ำมันมะกอก
อ่าฮะ
แล้วก็ ถ้วย มัฟฟิน
ปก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 เหรอโอ้ย
เอ้ย คุณ นี่ก็คือตะกั่ว
หืม
ตะกร้อ
ตะกร้อ
ตะกั่ว
ตะกั่ว
เดี๋ยวให้แม่ช่วยด้วย
ใส่ แล้วก็ใส่ หนูเปิด
นี่ค่ะน้ำ
ชูการ์บาว
กลิ่นหอมวานิลามาเลยนะ ชูการ์บาว
ชูกระบาวแล้ว นี่ก็คือการคนมันง่ายอยู่แล้วเนาะแม่ค่ะ
คือนมเหรอ
ไปหมดเลยใช่ไหม
อ่าแม่ตวงให้แล้วลูกใส่ไปเลย ไม่มีบ้านนี้ทำอาหารไม่
ว้าว มัน เฮ้ย
มีสูตรนะครับตามปริมาณที่เหมาะสมนะครับ
นี่ไง ดูสิดูสิดูสิ
มันเกิดอะไรขึ้นลูกอากาศข้างนอกบ้านก็อยู่ในระหว่าง ก็มีฝนตก ปรอยๆทั้งวันนะครับ
ใช่
แล้วก็เนื่องจากเป็นมรสุมนะครับ ชื่อพายุอะไรนะ
โนอะไรคะ โนอึน
โนอึนครูสอนแล้วแป้งค่ะ
โนอะไรนะ ใส่แป้งนะคะใส่แป้งนะคะ
ว่าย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 
อันนี้คือแป้งอะไรคะลูก
แป้งเค้กกับแป้งอเนกประสงค์ค่ะ
คือแป้งเค้กกับแป้งอเนกประสงค์นะครับเอามาผสมกันเนาะ แล้วก็ทำการ ร่อนแป้งใช่ไหมคะ
ตะกร้อ เรียกว่าตะกั่ว
ก็ใครพูดตะกั่วเมื่อกี้อะ
แต่นี้ก็พูดตะกร้อ
ใช่ไหม โอเคทีนี้ก็ แม่มาช่วยคนแล้วนะครับเพราะว่าตัวแป้งมีความ ตึงหนืดมากเลย
นี่ค่ะมีความหนืดหนืด
โอเคความตึงหนืดมากเลยใช่ไหม
ตึ้งหนืดตึ้งหนืด
อ่าทีนี้เราก็จะใช้ถาดมาทำอะไรเอาถาดมาทำอะไร
เอาแป้งทุบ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  ขอแป้ง
ตักใส่ถ้วย
ทำการ
ตักใส่
เอาถ้วยมาวางไว้ในถาดใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เอาถ้วยมาวางไว้ในถาดเพื่อเราจะทำการ
ค้นควัก
ค้นคว้า ค้นคว้าอะไร
อดีต ค้นควักอดีต
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ไอติมถ้วยที่5เสิร์ฟค่ะแป้งยังเหลือแม่
โอเค
ถ้วยที่6มาค่ะ พอกันนะคะคนที่6ค่ะ <laughs> สนุกอะ
อ่ะแล้วพ่อช่วยจับ
มันก็จะฟูขึ้นมาเองใช่ไหมนี่นะคะใส่บลูเบอรี่ด้วยนะ
เพื่อที่จะ ใช้ได้อย่าง
ใส่บลูเบอรี่ตรงนี้
คุ้มค่านะครับ
แม่หนูใส่บลูเบอรี่เนาะ
ใช่
ค่ะเมลี่เติมบลูเบอร์รี่
ของบลูเบอร์รี่นะครับ
ใครเอ้ย
เราไปซื้อมาจากโลตัสนะครับโลตัสหัวทะเลแถวบ้านเรานี่เอง
ไม่น่าล่ะหน้าตาคุ้นๆเนาะพ่อเนาะ
ค่ะคุณว่า อะไร
เหมือนประเทศโลตัส
<laughs> โลตัส
ไหว
เอาใส่ใส่ใส่พอใส่เข้าไป
สำเร็จไหม
ครบยัง
ทำเลย5 ลูก
5 ลูกอ่ะใส่เข้าไป สำเร็จยัง โอเคกระดาษหมดเลยแต่ว่ารูปทรงจะแตกต่างกันใช่ไหมคะ
ใช่
ชื่อ
สวยไหมคะ
โอ้โหดูสิเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็จะเอาใส่เตาอบใช่ไหมคะ
น่าทึ่งและน่าประทับใจจริงๆ
เตาอบที่เราวอร์มมาแล้วนะใช่ไหมลูกร้อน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 ลูก
ตรงนี้
ร้อนไหมลูก โอ้ อ่ะทีนี้แม่ เราไม่ต้องใช้ไฟยังไง ใช้ไฟยังไงครับ
เดี๋ยวดูก่อนนะ190
ใช้ไฟที่เท่าไหร่ครับ190นะครับ
ปวดฉี่เดี๋ยวค่อยฉี่ราดอีกหรอก
แล้วก็ ใช้ อบเท่าไหร่เวลาเท่าไหร่
20ประมาณ20
ประมาณ20นาทีทีนี้เตาอบของเราเนี่ยมันจะมีไฟบนกับล่างใช่ไหมแม่อันนี้เราใช้ไฟแบบไหนครับ
แล้วค่อยมาดูอีกที ไม่ใช่
ใช้ไฟทั้งบนและข้างล่างเลยใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราอีก20นาทีเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ร้อนไหมแม่ อันนี้ก็คือมัฟฟินที่เพิ่งออกจากเตานะครับแล้วก็เราทำการพักเอาไว้แล้วนะครับทีนี้
อยากกินอ่ะ
ก็จะให้น้องเมโลดี้นะครับทำการ ชิมนะครับ ใน ดูมาดูตรงหน้าตาของ มัฟฟินของเรา
อันนี้หน้าตาหนูแต่งเอง
แต่งเองใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทีนี้มันก็จะมีการฟูขึ้นมาใช่ไหมลูก โดยปกติที่เราทำใช่ไหมคะก็คือ เราจะใส่แป้งแค่ประมาณ
บางทีเราก็จะไม่เคยทำสำเร็จใช่ไหม
<laughs> เราจะใส่แป้งแค่ครึ่งถ้วยใช่ไหมลูกแต่มันมีการฟูขึ้นมาใช่ไหมคะ ทีนี้จะให้น้องเมโลดี้ลองชิมนะครับว่ารสชาติมันเป็นยังไง
ชิมบลูเบอร์รี่ก่อน
ในตัวของผิว มัฟฟินนะครับก็จะมีความกรอบ นอกแล้วก็
กรอบนอกนุ่มใน
มีความนุ่มข้างในใช่ไหมลูก เมย์ลองฉีกสิลูกฉีกครึ่งไม่ค่ะ บีออกมาค่ะบีออกมา ชื่อดู
ก็จะนุ่มข้างในนุ่ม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 
อ่ะดูนะพ่อลองฉีกดู ชื่อก็จะมีบลูเบอร์รี่หวานหวานเยิ้มเยิ้มเปรี้ยวๆหอมอร่อยใช่ไหมคะ
อร่อย อร่อย
อ่ะ
ลองเลยพ่อ
เอาไปพ่อลองชิมสักคำนะ ขอชิมในส่วนที่มีบลูเบอร์รี่ด้วยนะลูก
ค่ะ
เดี๋ยวถือให้พ่อดีๆก่อนนะโอ้ย
อุ้ยเหมือนเลือดเลย
อุ้ยชิมดูนะครับไหนพ่อชิมดู อืม อืม อ่ะลองบรรยายให้ลูกว่าบลูเบอร์รี่จะมีความเปรี้ยว
แต่มันก็โอเคเลยนะ
ความหอมความหวาน นะครับผสมผสานกับเนื้อของตัวแป้ง
แป้งมัฟฟิน
มัฟฟิน ก็จะมีความ ลงตัวกันพอดีใช่ไหมคะ สรุปมัฟฟินนี่ผ่านไหมลูก
ผ่านค่ะ
ฝีมือใครคะ โอเคเยี่ยมเลยค่ะยกมือเยี่ยมสิลูก เยี่ยม แล้วเจอกันใหม่ใน
คลิปหน้า
สวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆจ้ะ